สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เจอกันกับฮานอยมัดรวม เมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวมแตกอีกแล้วท่านผู้ชม แตกสองตัวสามตัวเนาะค่ะเนาะ สำหรับฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม เมื่อวานนี้สามตัวแตก 237 723 ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ 723 รอบ VIP สามตัวแตก มีแม่ FC เพิ่นเสียดายเนาะค่ะเนาะ สามตัวแตก ถ้าบ่อยากเสียดายก็ต้องจำเป็นลงไว้สู่รอบท่านผู้ชม บ่รู้ว่ามันสิมารอบใดเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เด่น 1 กับ 2 วิ่ง 1 รูด 1 1 กับ 2 มาตามนัดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เจาะแตกรอบกาชาดเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยเจาะแตกรอบกาชาดท่านผู้ชม เลขเด่นสองตัวนี้มาคู่กัน เมื่อวานนี้กอดคอกันมาพร้อมท่านผู้ชม กาชาด 1691 ท่านผู้ชม 1691 91 หรือ 19 ท่านผู้ชม เจาะแตก 19 รอบกาชาด แต่ว่าถ้าหากท่านใดที่รูด 1 รอบกาชาดสิได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อท่านผู้ชม ต่อมาพิเศษ พิเศษบ่มาเนาะค่ะเนาะ พิเศษบ่มี ปกติ 630 แล้วก็ 12 เข้าไปที่ 12 เจาะบ่แตกเด้อค่ะเด้อ เข้าใน 15 คู่วิน VIP 723 ท่านผู้ชม VIP 723 ตัวตรงนะคะเนาะ 1223 ตัวตรง VIP เมื่อวานนี้เข้าสามรอบนะท่านผู้ชม กาชาดปกติแล้วก็ VIP 723 ตรงๆ เอา สำหรับท่านใดถืกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เลขฮานอย เล่นกันอยู่หมดมื้อท่านผู้ชม ขอแสดงความยินดีนำ สามตัวแตกพร้อม เอา สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ มักชอบอย่าลืมกดติดตาม บ่มักคือเลื่อนผ่านท่านผู้ชม กดแชร์ไม่ได้ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะคะ เอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะคะ แอด ID ไลน์ NOO1599 ID ไลน์ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยนะคะ แอดเข้ามาแล้วบวกเพิ่มเพื่อน แล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ ท่านใดบ่ส่งสติกเกอร์เข้ามาแอดมินหนูน้อยบ่ตอบกลับเด้อท่านผู้ชม ทัก ID ไลน์บวกเพิ่มเพื่อนนะคะ NOO1599 แล้วก็บวกเพิ่มเพื่อน ส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อ เอามาเบิ่งทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 เลขเด่นจับวินนะคะ เด่น 3 4 5 1 2 7 เด่น 3 กับ 4 สายวิ่งสายรูด เน้นเจาะไปที่ 3 นะคะ วิ่ง 3 รูด 3 15 คู่วินนะคะ 34 35 31 32 37 45 มื้อนี้ถือว่าเลขก็ยังต่ำอยู่เดิท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เลขก็มาต่ำอยู่เด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เลขก็ต่ำอยู่ บ่ถือว่าสูงนะท่านผู้ชม เลขออกต่ำ มื้อนี้ก็ยังต่ำอยู่เดิท่านผู้ชม มื้อนี้ลุ้นสามตัวแตกอีกเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวม 37 45 แล้วก็ 41 42 47 51 52 57 12 17 และ 27 นะคะ สายฮานอยปังซุมื้อท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมสามสี่รอบท่านผู้ชม สี่รอบ กาชาดพิเศษปกติและ VIP แต่ว่าต้องเตรียมทุนนะคะเด้อ สิไปฮานอยต้องเตรียมทุน มีทุนเด้ท่านผู้ชม เด่นประจำวัน มื้อนี้เด่นประจำวันชน 3 นะคะ ชน 1 ชน 2 หกคู่เด่นเน้นเจาะ 35 37 41 42 51 และ 57 นะคะ สองคู่วัดใจ 35 37 เด้อค่ะเด้อ อ่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่น 3 กับ 4 วิ่ง 3 รูด 3 นะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะมี 35 37 41 42 51 และ 57 หากท่านใดบ่อยากพลาดอีหลีเนาะค่ะเนาะ บ่อยากพลาด ก็ต้องเอาเต็มชุดเด้อท่านผู้ชม 15 คู่วินบนล่างไปกลับบ่ขาดทุน ถ้าเอาหกคู่เด่นเน้นเจาะ กะเสี่ยงอยู่เด้อค่ะเด้อ กะเสี่ยง บ่รู้ว่าสิมารอบใดเนาะค่ะเนาะ หกคู่ กะเสี่ยงอยู่ท่านผู้ชม บางมื้อกะเจาะบ่เข้าเด้ท่านผู้ชม บางมื้อเจาะบ่เข้า บางมื้อกะเจาะเข้า เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาชุดสามตัวท่านผู้ชม สามตัว 20 คู่ มื้อนี้ชุดสามตัวก็น่าลุ้นอยู่เด้ท่านผู้ชม 345 127 ชุดสามตัวน่าลุ้นอยู่ท่านผู้ชม สามตัว 20 คู่นี่ท่านผู้ชม ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่ กาชาด พิเศษ ปกติและ VIP คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ ผู้ใดสนใจกาแฟ ยาสีฟัน สบู่เนาะค่ะเนาะ สบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ ยาสีฟัน ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก ปวดเหงือก ปวดฟัน ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ นะคะ มาสั่งไปใช้เด้อท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโน บำรุงสายตาและผิวพรรณ ขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ มาสั่งไปทานเด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ชอบทานกาแฟเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เซรั่มสารสกัดจากสมุนไพร 18 ชนิดนะคะ สำหรับเซรั่มท่านผู้ชม ช่วยบำรุงผิวหน้าให้แข็งแรงนะคะ รูขุมขนกระชับ หน้าเด็กลงนะคะ เอาสำหรับผู้ใดสนใจเนาะค่ะเนาะ ก็โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ